สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคุณผู้ฟังคะขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการหนังสือเสียงจากทางสถานีวิทยุกระจายเสียง เก้าหนึ่งเก้า ค่ะวันนี้พบกับหนังสือลูกขอทานผู้ไม่ยอมแพ้ต่อชะตาชีวิตตอนที่เจ็ดเสนอตอนตาบอดออกลาย จะเป็นอย่างไรไปติดตามรับฟังกันค่ะ ครอบครัวเราพากันเดินขึ้นไปทางเหนือจนมาถึงหมู่บ้านจัวหลานในเขตเมียวหลี ก่อนหน้านี้เคยได้ยินว่าที่หมู่บ้านจัวหลานมีชาวจีนแคะอาศัยอยู่มากมักจะจัดงานวัดกันอยู่บ่อยๆคำว่างานวัดสำหรับพวกเราชาวพระกยาจกแล้วถือว่าเป็นสิ่งที่ดีราวกับหล่นมาจากสวรรค์เลยทีเดียวเพราะที่ไหนมีงานบุญที่นั่นก็ต้องมีของเหลือแน่ๆเพียงนึกถึงรสชาติอันแสนอร่อยของเหลือก็ทำให้พวกเรามีแรงเร่งฝีเท้าไปให้ถึงที่หมายเร็วขึ้นอีกมากโข แต่น้องเล็กๆบางคนก็ทนกับการเดินทางเป็นระยะไกลเช่นนี้ไม่ไหว แม้ว่าจะกลัวแสนกลัวไม้เท้าของพ่อจนไม่กล้าหยุดเดินแต่บางครั้งมันก็เหนื่อยจริงๆเดินอยู่ดีๆเกิดหลับไปก็มีและบังเอิญว่าทางที่เราเดินมักจะเป็นทางลัดคดเคี้ยวตามหมู่บ้านเล็กๆถ้าไม่ระวังก็อาจสะดุดก้อนหินหกล้มลงได้ ตุบ น้องชายคนเล็กหกล้มหน้าทิ่มลงไปกับพื้นแล้วก็มีเสียงร้องโห่ลั่นของแกดังตามมา เราไม่มีเวลาแม้แต่จะปลอบให้น้องหยุดร้องไห้ เพราะพ่อแสดงท่าทีให้เห็นว่าอย่างไรเราก็ต้องเดินต่อไป จะมีแต่พี่สาวเท่านั้นที่พยุงแกเดินต่อพลางปลอบแกเบาๆส่วนผมนั้นข้างหนึ่งต้องคอยจูงพ่ออีกข้างหนึ่งก็ต้องคอยพะวงว่าจะมีใครเผลอหลับล้มลงไปอีกไหม เลยต้องเดินพลางกวาดตาไปหน้าทีหลังทีพอเห็นน้องชายคนโตเดินไปสับประงกไปก็ต้องรีบตะโกนเรียกเขาอาชัยตื่นตื่นสักครู่น้องสาวคนเล็กหัวเริ่มเอียงเหมือนจะล้มลงไปอีกผมรีบใช้มือข้างที่ว่างเปล่าตบหน้าน้องให้รู้สึกตื่นตัวกันที การเดินทางเป็นไปอย่างรีบเร่งเช่นนี้เพื่อไปหาความอบอุ่นและความอิ่มท้องแม้การพักผ่อนสักเล็กน้อยก็ยังดูเหมือนความสบายที่มากเกินไป ทันใดนั้นผมได้ยินเสียงพี่สาวตะโกนขึ้นว่า ว้าอาชัยขี้แตกแล้ว พ่อชะงักฝีเท้าทันที ผมหันกลับไปมองแล้วก็เห็นก้อนทองคำกำลังหล่นลงมาจากกางเกงเก่าขาดปุปะของน้องชายคนโตจริงๆกลิ่นเหม็นสุดทนก็ตลบอบอวนตามออกมาทันทีทุกคนยกมือขึ้นอุดจมูกไว้มีแต่น้องชายคนโตสติทึบเท่านั้นที่ยังยืนยิ้มแฉ่งไม่รู้เรื่องอะไร ส่วนแม่นั้นก็ยิ่งไปกันใหญ่เลย เอาแต่หัวร่องอหาย ใช้มือข้างหนึ่งจับกางเกงตัวเองแน่น แม่หัวเราะเสียงท้องขัดท้องแข็งเลยทีเดียว แล้วสายตาอันแหลมคมของพี่สาวก็เหลือบไปเห็นเข้า เธอร้องออกมาว่า อ้าว แม่นะแม่ ทำไมถึงฉี่ราดใส่กางเกงอย่างนั้นล่ะ พี่สาวยังอุทานได้ไม่ทันจบประโยคดี ไม้เท้าของพ่อก็ลอยมาถึงเสียแล้ว หวดแรกเข้าที่น้องชายคนโต แล้วหักโค้งกำลังจะลอยมาทางแม่บ้าง ผมลืมสิ้นไปหมดทุกอย่าง รีบกระโดดเข้าไปขวางหน้าพ่อไว้ กางแขนออกกันไม้เท้าของพ่อ ปากก็ร้องบอกว่า พ่ออย่าตีเลย อย่าตีอีกเลยนะ แม่กับอาฉายไม่รู้เรื่องอะไรหรอก แล้วผมจะช่วยทำความสะอาดให้พวกเขาเองนะพ่อ อย่าตีพวกเขาอีกเลย ตีอย่างนี้เดี๋ยวพวกเขาก็ตายหรอก